TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ได้ฤกษ์ทดสอบตัวมอเตอร์ T-Motor รุ่น AM40 มอเตอร์เป็นขนาด 1,500 kV นะครับ ตัว Speed Control เป็นของ T-Motor รุ่นเดียวกันเลยนะครับ AM40 ขนาด 16 แอมป์ใบพัด อันนี้มาเป็นชุด Combo Set นะครับ เป็นใบพัด T-Motor ขนาด 8542 เป็นใบที่บิน 4D ได้ แล้วก็เครื่องบินใช้เครื่องบิน 3dt80 นะครับ ตัวนี้ผมทำเองนะครับ ผมเรียกว่า 3dt80 by TawanReview และสำหรับนักบินท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะลองทำเครื่องบิน 3D เอง ผมมีชุด kit 3D ง่ายๆนะครับ ใช้เวลา 15 นาทีประกอบเสร็จ แล้วก็ลองทำสีติดตั้งชุดไฟ ถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยครับ ขอขอบคุณพี่หนุ่มร้านพระบาทอาซีนะครับ ที่ช่วยถ่ายคลิปนี้ให้ไปดูกันครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่นำ AM40 มาสูดอากาศข้างนอกนะครับ ปกติก็จะ hop ในบ้าน ตอนนี้ลอง hop เริ่มต้นก่อน หลังจากนั้นนะครับ เตรียมตัว ลุยเลยครับ rolling ตามแรง torque นะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ลองบินตีลังกาดูเช็คแรงกระตุกนะฮะ ใช้ได้ดูลองสะบัดดูนะครับ ถือว่าดีนะ ตอบสนองดีเลย แล้วก็ลองเข้าท่าในเอดดูดีนะฮะ AM40 ที่เป็น Combo Set เนี่ยก็มาครบหมดเลยนะครับ ทั้งมอเตอร์ Speed Control ใบพัด ถ้ายังไม่รู้นะครับว่าจะเริ่มต้นที่อะไร ชุด T-Motor AM40 Combo Set ผมว่าไม่เลวครับ เท่าที่บินวันนี้ถือว่าใช้ได้เลย อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ